เอ๋
ห่าน
เอ๋
ไม่ได้เห็นนกยูงไหมลูก
เรายืนอยู่ตรงนู้น วิ่งมีใบไม้ด้วยอ่ะ อันนี้น้ำอันนี้น้ำเนื้อ
อืมไปเลย
โอ้ย
อุลังอุตังค่ะ มาเร็วมาเร็วอุลังอุตังค่ะ
เพื่อนๆวันนี้วาวาพาไปสวนสัตว์นะคะ คนเราไปดูสวนสัตว์กันเลยเราไปกันเลยตอนนี้วาวาอยู่ในรถนะคะ เดี๋ยววาวาไปสวนสัตว์เลยบอกทันทีค่ะจบค่ะ ว่าแต่งหน้าค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ถึงที่ไหนคะ พี่ว่าอยู่ที่ไหนคะ สวนสัตว์ขอนแก่น ตามพี่วามากันค่ะ เนาะ
ไปฉี่ก่อนไหมลูกปะ
ไม่
ไม่ฉี่เหรอ
กำลังจะมาขึ้นรถค่ะ <laughs> ทางนี้ค่ะ โอ้ยทางขึ้นรถทางนู้นค่ะ <laughs> แม่มาขึ้นรถกันแล้วนะ
เข้าไปไม่ลาเข้าไปลูก
มาเดินเข้ามาเลยค่ะนี่ไงรถ ที่ สวนสัตว์ขอนแก่นของเรา
เออนั่งลง
ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหมคะ
ก้านะครับ
โอ้โห นี่ตัวอะไรนะ ลีเมอร์
ด้านในจะมีทั้งหมดเจ็ดทุกคัน
ตัวลีเมอร์ค่ะ
รถของเราจะวิ่งเข้ามาทุก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ นักท่องเที่ยวขึ้นลงได้ทุกคันนะ
นี่อีกัวน่านะคะ
เด็กมองไม่ออก
ไปเลยค่ะ
ควายนะครับแล้วก็จะมีกรงนกใหญ่นะครับอาณาจักรนก มีพื้นที่ประมาณสี่ไร่เราขึ้นรถที่ลิงแรดเสือได้จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของกรงนก
ถึงสถานีหมี หมีหมากับหมีควายนี่ไง นี่หมีหมา นี่ค่ะหมีหมาเป็นอย่างนี้นะคะนี่ไงหมี เห็นไหมคะเพื่อนๆนะ กับหมีควาย
นี่พี่ว่ามาดูสิ
เอง
นี่มัน sleeping อยู่
ว้า
อืม หมีเห็นไหมมันนอนอยู่ตัวดำๆอยู่
หมีหมีหมี หมี หมีหมีหมา
มันนอนอยู่
หมาซูมให้เด็กเพื่อนดู
หมีค่ะจะเห็นหมีไหมลูกเบ
เบ้
เบ
นิ่งมากเดี๋ยวพ่อมันตื่นแล้วค่อยมาดูใหม่ โอ้โหพี่วาวิ่งนำไปเลย โอ้โห
มันไม่กลับมันอยู่ในกรงลูกมันทำอะไรเราไม่ได้
นู่นนู่นไปดูวิ่งไปทางนั้นเลยค่ะ
นกกาบบัวอุ้ยเห็นไหมมันกิน
นกกาบบัวค่ะ โอ้บินเยอะแยะเลย ว้าว โอ้โหบินใหญ่เลยได้ยินเสียงปืนเมื่อกี้
นี่ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้ทางเข้าลูกพี่ว่า
อ๋อผิดทาง ไปเลย อ่ามาเปิดให้นะ
จะเอ๋
ห่านดำ
ไปดูต้นกัน
เหยียบไปเลยลูกไม่เป็นไร
ตรงนี้
โอ้มีกา มีอะไรเต็มเลย อ่าไปทางนั้นเลยค่ะ
ที่นั่งชมวิว
นกยูงค่ะ มิลามาดูนกยูงไหมลูก
อยากดูนกยุงตาปิด
สวย นี่ ลำแพน้อย เดี๋ยวเดี๋ยวพอมันลำแพแล้วเราค่อยมาดู
ไป มาเดินลูก
เราจะได้จับนกยูง จ้าเอ๋
เอ๊ะ
<laughs>
ไอ้
ลงไปเลย อ่ะพี่ว่าน้ำไปก่อนไป ไปเลย
จ้าเอ๋
<laughs> โอ้ว่าไม่กลัวเลยอ่ะ เยี่ยมมาก ไปเลย มีไก่
นกยูงเห็นไหมไม่ได้นกยูงไหมลูก
เรายืนอยู่ตรงนู้น
โอ้ยนกยูงอยู่นู่น
ยูง
โอ้ยเต็มเลย นกเต็มเลย นกมันอยู่แบบธรรมชาติเหมือนอยู่ในป่าเลยนะคะ ไม่ได้โดนขังไว้เลย อยู่กับต้นไม้สูงๆทั้งนั้นเลย ไปค่ะ นำไปเลย ไม่มีอะไรละ เหมือนได้มาบุกป่าเลยใช่ไหมอ่ะพอแล้วพอแล้วตรงนั้นเขาไม่ให้ไปลูก เขาให้ไปแค่ตรงทางเดินนี้ นกซันคอนัว
ลูกแก้ว
<laughs> ลูกไก่
ไก่พวงของลูกไก่
อ๋อ แม่ไก่ปกป้องลูกไก่ จิ๊บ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 กันใหญ่เลยเนี่ยมัมมัมใหญ่เลย นกเยอะมากเลยค่ะ
แล้วก็เจอ
นกแขกเต้า หลบรถลูก
เอามอไซค์ลูกมอไซค์
อันนี้เซนัสฟรอนต์มาคอ นกสวยมากเลยเนาะ พี่ว่าดูอันนี้ มิลาดูนกตัวนี้สวยมาก นกพิราบหงอนไก่หงอนธรรมดา ป่าเราไปกันต่อ นกพิราบหางแพนตัวอะไร นี่ตัวอะไรคะ นกยูงอยู่บนหัวเลย ต่อไปเราจะไปดูลิงอุรังอุตังกับลิงชิมแปนซีค่ะ ว่าว่านี่ตัวอะไรมาดูแล้ว ตัวอะไร มันคือตัวแรด อ่า ลิงอุรังอุตัง ลิงชิมแปนซี ลิงกระรอก ลิง คาปิล่าค่ะ เหมือนหนูตัวใหญ่ไหม โอ้กินใหญ่เลยพี่ว่าเห็นเนาะ คาบิล่าค่ะ โอ้โหลิงอันนี้อะไรคะ คาบิล่าค่ะ โอ้โหวิ่งกันใหญ่เลย ทางนี้ค่ะเลี้ยวซ้ายค่ะ ทางนี้ค่ะเลี้ยวซ้าย ลิงอุลังอุตังค่ะ ลิงกระรอก ลิงชิมแปนซีมาค่ะ ตามมาค่ะ น่าจะเป็นลิงกระรอกอุ้ยเห็นยังเห็นยัง เด็กๆเห็นไหม ป๋าอุ้มดู ลิงกระรอกนะ ตัวเล็กๆเออให้ป๊าป๊าพาเด็กๆอุ้มดูหน่อย
ป๊าอุ้มหนู อุ้มหนูนะ
โหเต็มเลย
หนูหนูหนู
อุลังอุตังค่ะ มาเร็วมาเร็วอุลังอุตังค่ะ ลิงอุลังอุตังค่ะเดี๋ยวหาก่อนนะว่ามันอยู่ไหนไป ทางดูลิงค่ะ ตามมามามา อันนี้ลิงอะไร อุ้ยอันนี้ข้างงอกตะนาวสี มา เราเดินตรงกลางมันก็จะไม่เป็นไร อุ้ย มันนั่งโชว์ให้เราดูเลยเห็นไหม ข้างงอกตะนาวสีเนี่ย ตัวอะไรคะ
อืม
แรดว้า มันมีนอตรงข้างหน้าเห็นไหม
มันคล้ายๆฮิปโปเลย
<laughs> อันนี้เป็นแพะ กินหญ้าอยู่
ไปดูไหมลูก
นะว่าว่าปะ อุ้ยปีนใหญ่เลย
พี่เพื่อนเก่งไหมลูก
<laughs> โอ้โห
โอ้มันห้อยโหนกิ่งไม้ได้เลย
<laughs> ใช้แขนเดียวด้วยนะ มันใช้แขนเดียวด้วยนะ
มาดูนี่มาดูนี่
โอ้โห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  โอ้โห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  โอ้ยพี่วะ นะ เก่งจัง เจี๊ยกเจี๊ยกจักจัก เหนื่อยแล้วพักเหนื่อย
หนูกลัว
เห็นแรดเห็นชัดมากเลย
ตัวมันใหญ่มากเลย
เพื่อนๆเห็นไหมคะ โอ้ย มันกินหญ้าหรือเปล่า
อืมแบบว่าอุ้มให้หนูหน่อย
อุ้มแล้วนั่งดูก็ได้
โค้งขาวสิงโตเสือโคร่งอินโดนีเซียฮิปโปโปเตมัส โอ้ มีใครเห็นบ้างคะ สิงโตขาว
โอ้ เห็นไหมเสือโคร่งสีขาว
เดี๋ยวเองค่ะ
คือสิงโตขาวนะคะ อุ้ยมีสองตัวเด็กๆเห็นไหม มาว่าเห็นสิงโตขาวตัวผู้ไหมกับตัวเมีย ตัว เห็นไหมตัวผู้เห็นหัวมันใหญ่ๆนอนอยู่อ่ะ
อืม
เห็นไหม
มีตัวเดียว
เนี่ย
ตัวเมียอยู่บน
เสือ ไอ้สิงโต
ตัวเมียอยู่บนนาค่ะ
สิงโต
หินไม้ค่ะ เสือโคร่ง เอ้ย อันนี้ก็สิงโตลูก สิงโต เขาบอกว่าเป็นสิงโต
สี
เห็นไหมเห็นไหม สิงโต ตัวเมียกับตัวผู้ ตัวผู้หัวจะใหญ่หน่อย มีขนตรงหน้ามัน ตัวเมีย นั่งเชิดอยู่ตรงนั้นน่ะ นี่ตัวเมียนะ นี่ตัวผู้
จอกทะเลทรายครับ เป็นจาสารที่ห้าครับผมนะฮะ
ค่ะ
จระเข้น้ำจืดครับฮิปโปแคระเมียแคทครับสุนัขจิ้งจอกทะเลสาบ
ดูแม่เลยจะไปเลย
ฮิปโปโปเตมัสแคะ
ว่ายน้ำ
อุ้ยมันว่ายน้ำใหญ่เลยอะโผล่หัวมันหน่อยเลย
เห็นไหม
ทางนี้ลูก มันกำลังจะโผล่หัวขึ้นมาให้เราเห็นละ
นี่ นี่ ว่ายน้ำกับแม่มันเห็นไหม
แม่ปากเข้าไปแกะ นี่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 แม่ลูกคู่นี้
แม่กับลูกมัน
เห็นไหมคะ
แม่กับลูก
อุ้ยโผล่หัวมาแล้วโผล่หัวมาแล้ว เห็นไหมลูก
เอ้ย
เห็นไหมลูกมันว่ายน้ำข้างๆเฮ้ย
โอ้
ฮิปโปมาแล้ว
พ่อ
ตัวลูกกับตัวแม่ ว้าฮิปโป อุ้ย มันอยู่ในน้ำมันแช่น้ำอย่างนี้ได้ทั้งวันทั้งคืนเลยใช่ไหม โอ้โห ใส่หน้าด้วย
วิ่งมีใบไม้ด้วย
ฮิปโปพ่อมันปะ
อันนี้น้ำอันนี้น้ำลึก
อืม ว่าใหญ่มีกี่ตัวพี่ว่าเห็นตัวเล็กไหม เห็นลูกฮิปโปไหมเมื่อกี้มันโผล่หน้ามานิดนึง รอมันโผล่หน้ามาใหม่ มันส่องดูแม่มันอยู่ไหนหรือเปล่า
เฮ้ยนั่นไง
มาแล้ว
นั่นมันดูนู่น
<laughs>
เอาไปมา สงสัยมันกลัว
ลูกลูกมันโผล่หัวมาแล้วลูกมันโผล่มาแล้ว นี่นี่นี่
มันใกล้แม่
เห็น เออ อ๋อเอาปาก เอาไว้บนหลังแม่เลยอะ
ทำไมอ่ะ บอกไว้สงสัยมัน
เหมือนกอดแม่มันไว้
แบบ ตัวเยอะ
ไป จระเข้ จระเข้เรา
มันได้
จระเข้อีกรอบค่ะ <laughs> มามายืนนี้ไหม ดูไหม นี่นี่นี่ โอ้โห กวางเยอะมากเลย เยอะไหมคะ อุ้ยสวยมากเลยกวางที่นี่ สวยมากเลยค่ะ โอ้ยกวางน้อย เราไม่ต้องให้หญ้ามันเลยมันมีหญ้ากินเยอะแยะเลย ทุ่งแสนกวางเป็นแสนตัวเลยนะเนี่ย
คุณวูจะวันนี้ขอลาตัวไปก่อนนะคะงั้นกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ไว้นะคะบ๊ายบา
เจอกล้องเลย
ย
กี้พูดรักใครบ้างอย่าเพิ่ง อุ้ย